นายกองเอกสมชายเกียรติก้องแก้วผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนและผู้อำนวยการสำนักอำนวยการกองอาสารักษาดินแดนลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนรุ่นที่ สามสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนโดยมีพลตรีทวีภูลริมสาครผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรองให้การต้อนรับในการนี้ได้เยี่ยมชมการฝึกการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดซึ่งดำเนินการฝึกปฏิบัติในเรื่องการปิดล้อมตรวจค้นอาคาร การลาดตระเวนด้วยยานยนต์ การตั้งจุดตรวจจุดสกัด พร้อมกันนี้ได้ให้โอวาทและมอบสิ่งของตรวจเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ครูฝึกและผู้เข้ารับการฝึกอบรมณค่ายธนรัฐอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
วัตถุประสงค์ในการฝึกหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนข้อแรกเลยเพื่อปฏิบัติตามระเบียบของกองอาสารักษาดินแดนว่าสมาชิกทุกนายจะต้องผ่านหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนวัตถุประสงค์ต่อไปก็เพื่อให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนซึ่งมีหน้าที่ในการปฏิบัติรักษาความสงบเรียบร้อยนั้นได้เข้าใจในการนำหน่วยกำลังขนาดเล็กและก็มีความเข้าใจทางยุทธวิธีในการปฏิบัติต่อเป้าหมายตามภารกิจสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเป็นกองกำลังประจำถิ่นเป็นกองกำลังกึ่งทหารสังกัดกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่สำคัญก็คือบำบัดทุกข์และบำรุงสุขตามอุดมการณ์ของกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติภารกิจของทุกหน่วยต้องรักษาวินัยในการปฏิบัติหน้าที่และก็คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและราชการเป็นหลักครับ